คุณคิดว่าภายใน 100 วินาที คุณสามารถทำเงินได้เท่าไหร่
ขอสามคำโครงการนี้ฮะ
มันเจ๋งมาก
เป็ดฉันแน่
ร้านของหนูร้อยลุ้นล้าน
สู่เงินล้าน
ล้านล้านล้าน
ร้อยสู่ล้านสนุกจุง
ยอดมาก
อยากได้ล้าน
มันมากครับแบบสองเลย
ฟองเงินล้าน อยากได้ล้าน
อยากรวยค่ะ
เจอหนูแน่
สุดยอดมาก
ล้านล้านล้าน
ร้อยสู่ล้าน
สอบถามเพิ่มเติมโทร 0922499115-7 ออมสินจากร้อยสู่เงินล้าน 100 วินาทีที่คุณจะมีเงินล้าน